ขอสวัสดีคนลายมือกากบาท สิบสอง ราศี ใครมีวาสนาเศรษฐีหมื่นล้านมากที่สุด ถ้าคุณมีลายมือกากบาท และคุณก็มีราศีประจำตัว ขอให้ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะนี่คือคำทำนายที่รวมชะตาลายมือบวกชะตาดวงดาว ซึ่งตำราบอกไว้ชัดว่า เมื่อกากบาทเจอดาวถูกดวง ความรวยจะมาเร็วแบบไม่มีสัญญาณเตือน วันนี้เราจะเรียงครบทั้ง สิบสอง ราศี ไม่อวยมั่ว ไม่พูดลอย แต่พูดจากตำราหมอดูเก่า และประสบการณ์ของหมอดูดังหลายสำนัก อันดับหนึ่ง ราศีสิงห์ รวยใหญ่ รวยดัง รวยแบบคนรู้ทั้งประเทศ คนลายมือกากบาทที่เกิดราศีสิงห์ ถือว่าดวงแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี สิงห์คือราศีแห่งอำนาจ เมื่อเจอกากบาทจะกลายเป็นดวงผู้นำเงินก้อน ลักษณะความรวยของสิงห์กากบาทคือ รวยจากธุรกิจส่วนตัว รวยจากการเป็นเจ้าของ รวยจากชื่อเสียงแล้วเงินตามมา มีโอกาสเป็นเศรษฐีร้อยล้านถึงหมื่นล้าน ข้อเสียอย่างเดียวคือ ถ้าอีโก้สูงเกิน เงินจะมาเร็วและไปเร็ว ถ้านิ่งได้เท่ากับรวยสุดใน สิบสอง ราศี อันดับสอง ราศีพิจิก รวยเงียบ รวยลึก รวยแบบคนไม่รู้ แต่บัญชีรู้ พิจิกลายมือกากบาทคือนักสะสมทรัพย์ตัวจริง ไม่อวด ไม่โชว์ ไม่พูดว่ารวย แต่ทรัพย์เพิ่มทุกปี ดวงนี้เหมาะกับการลงทุนระยะยาว อสังหาริมทรัพย์ เงินจากข้อมูลลับ โอกาสลึก เงินก้อนจากการตัดสินใจเด็ดขาด ถ้าพิจิกเปิดดวงเมื่อไหร่ จะรวยแบบไม่มีใครรู้ที่มา อันดับสาม ราศีมังกร รวยช้าแต่มั่นคง รวยยาวทั้งชีวิต มังกรลายมือกากบาทคือ ดวงเศรษฐีสร้างตัว ชีวิตช่วงแรกเหนื่อยมาก แต่ไม่เคยจนตอนปลาย รวยจากความอดทน งานหนัก ตำแหน่งใหญ่ ธุรกิจที่ต้องใช้เวลา ไม่หวือหวา แต่บัญชีไม่เคยต่ำ อันดับสี่ ราศีธนู รวยจากโอกาส รวยจากต่างแดน รวยจากความกล้า ธนูกากบาทคือดวงของโชคใหญ่ที่ไม่คาดคิด รวยจากการเดินทาง รวยจากต่างประเทศ รวยจากการเปลี่ยนชีวิตครั้งเดียว มีดวงถูกหวยหรือเงินฟลุก ข้อควรระวังคือใช้เงินเก่ง ถ้าคุมสติได้เท่ากับรวยเร็วมาก อันดับห้า ราศีพฤษภ รวยจากทรัพย์สิน รวยจากของจับต้องได้ พฤษภลายมือกากบาทเป็นดวงที่เงินเกาะตัว เหมาะกับที่ดิน บ้าน ของมีค่า ธุรกิจอาหาร ความสวยงาม เงินมาเรื่อยๆ ไม่พุ่งแรง แต่ไม่เคยขาด อันดับ หก ราศีกัน รวยจากสมอง รวยจากความรู้ กันกากบาทคือนักวางแผนการเงิน รวยจากความเชี่ยวชาญ รวยจากงานเฉพาะทาง รวยจากระบบ มีดวงทำเงินหลายทาง ถ้าไม่คิดมากเกินจะกลายเป็นเศรษฐีเงียบ อันดับ เจ็ด ราศีกุม รวยจากไอเดีย รวยจากสิ่งใหม่ กุมกากบาทดวงนี้ไม่เหมือนใคร รวยจากออนไลน์ รวยจากเทคโนโลยี รวยจากความคิดแหวกแนว รวยจากสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ ช่วงแรกคนไม่เชื่อ แต่พอสำเร็จคนจะอึ้ง อันดับ แปด ราศีเมถุน รวยหลายรอบแต่ต้องเลือกให้เป็น เมถุนกากบาทคือดวงเงินเข้าเร็ว หาเงินเก่ง ช่องทางเยอะ ติดต่อเก่ง มีเสน่ห์ทางการเงิน แต่ถ้าไม่โฟกัส เงินจะรั่ว ถ้าเลือกทางเดียวให้ชัด มีสิทธิ์รวยก้าวกระโดด อันดับ เก้า ราศีตุล รวยจากคน รวยจาก partner ตุลกากบาทรวยเพราะคนอื่นพาไป หุ้นส่วน คู่ชีวิต ผู้ใหญ่สนับสนุน งานเจรจา เงินไม่ได้มาจากลุยเดี่ยว แต่มาจากความสัมพันธ์ อันดับ สิบ ราศีกรกฎ รวยช้าแต่มีทรัพย์ไม่ขาด กรกฎกากบาทเงินมาจาก ครอบครัว ธุรกิจในบ้าน มรดก ความมั่นคง ไม่หวือหวา แต่ไม่อด อันดับ สิบเอ็ด ราศีเมษ รวยเร็วแต่ต้องระวังพังเร็ว เมษกากบาทใจกล้าใจเร็ว มีดวงรวยเร็ว มีดวงเงินก้อน แต่เสี่ยงสูง ถ้าคุมอารมณ์ไม่ได้ เงินจะหาย ถ้านิ่งได้จะรวยแบบพุ่งแรง อันดับ สิบสอง ราศีมีน รวยจากบุญ รวยจากศรัทธา มีนกากบาทเงินมาจาก บุญ ความเมตตา งานจิตใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวยไม่เร็ว แต่ไม่เคยลำบากถ้าทำดีสม่ำเสมอ จัดอันดับรวยสุด สิงห์ พิจิก มังกร ธนู แต่จำไว้ ลายมือกากบาทคือประตู ราศีคือจังหวะ บุญคือกุญแจ ถ้าคุณฟังจนจบ แปลว่าคุณอยากรู้ชะตาตัวเองจริง ให้คุณพิมพ์ใต้คลิปว่า ราศีของฉัน และฉันรับความรวย แล้วแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นการต่อบุญ ต่อทาง ต่อทรัพย์ เพราะคนลายมือกากบาทไม่ได้เกิดมาเพื่อดิ้นรนตลอดชีวิต แต่เกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีในจังหวะของตัวเอง วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากๆ อยากให้คนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือตั้งใจฟังให้จบ ใครที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะหลวงปู่สังวานเคยกล่าวไว้ว่า คนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ คือคนที่ฝ่าเลือก แต่ถ้าชีวิตยังไม่ดี ก็เพราะติดกรรมบางอย่างที่ต้องแก้ให้ถูกวิธี และวันนี้ผมจะเอาสิ่งที่หลวงปู่สังวานเคยสอนไว้ วิธีแก้ชีวิตติดขัด ค้าขายไม่ดี ทำอะไรก็ล้มเหลว สำหรับคนลายมือกากบาทโดยเฉพาะ ถ้าคุณทำตามนี้ จากชีวิตที่สะดุดซ้ำซาก จะค่อยๆพลิกไปสู่ความสำเร็จแบบเห็นผลจริง และจะเปิดเส้นกากบาทให้กลายเป็นเส้นโชคใหญ่ หลวงปู่สังวานเคยบอกว่า เส้นกากบาทไม่ได้หมายถึงความซวย หรือเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์อย่างที่หลายคนกลัว แต่หมายถึงบุญใหญ่ เวรใหญ่ พลังแรงอยู่ในตัวคนคนนั้น คือเป็นคนที่ทำดีได้ดีเร็ว ทำชั่วได้ชั่วเร็ว อธิษฐานแรง ใจคิดอะไรมักจะเป็นจริงไว แต่ถ้าชีวิตทำอะไรก็ไม่ขึ้น ค้าขายไม่ดี เจอลูกค้าไม่ถูกใจ คนทำร้ายจิตใจ หรือการงานไม่เดินเสียที หลวงปู่บอกว่า ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีดวง แต่เพราะติดสามกรรม ซึ่งมีเฉพาะคนที่มีเส้นกากบาทเท่านั้นที่เจอหนักกว่าคนอื่น สามกรรมสำคัญที่ขวางชีวิตคนลายมือกากบาท หนึ่ง กรรมจากคำพูดของตัวเอง หลวงปู่สังวานย้ำไว้ชัดเจนว่า ปากของคนลายมือกากบาทศักดิ์สิทธิ์ เผลอพูดไม่ดี พูดบ่น พูดว่าไม่มีเงิน ชีวิตจะยิ่งขาด ขาขายจะยิ่งฝืด เพราะพลังคำพูดย้อนกลับหาตัวทันที สอง กรรมจากการคิดร้ายกับคนอื่น แม้จะคิดเพียงเสี้ยววินาที เช่น อิจฉา คิดแข่ง คิดอยากเหนือกว่า แรงกดแห่งกรรมจะตอบสนองไวมาก เหมือนปิดทางโชคลาภทันที โดยไม่รู้ตัว สาม กรรมจากการลืมบุญคุณผู้มีพระคุณ คนกากบาทมีเวรกรรมเก่าเกี่ยวกับผู้ใหญ่ ถ้าเผลอทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ ลืมพระคุณครูบาอาจารย์ ทำงานแบบขาดความกตัญญู ดวงจะตันทันที ทำงานไม่สำเร็จ ค้าขายเหมือนมีอะไรมาบัง หลวงปู่สังวานจึงให้วิธีแก้ที่ทำแล้วเห็นผลเร็วมากสำหรับคนกลุ่มนี้ วิธีที่หลวงปู่สังวานแนะนำให้ทำด่วนที่สุด นี่คือสิ่งที่หลวงปู่สังวานบอกกับลูกศิษย์ที่มีเส้นกากบาทและชีวิตติดขัด คาถาไม่มีผล ถ้าคุณไม่ทำตามสามขั้นตอนนี้ เพราะนี่คือกุญแจเปิดเส้นกากบาทอย่างแท้จริง ข้อแรก ไหว้ขอขมาพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณให้เร็วที่สุด หลวงปู่บอกว่า คนกากบาทต้องเริ่มแก้กรรมที่หัวใจผู้ให้กำเนิดก่อน ให้ทำสามอย่างนี้ หนึ่ง กราบเท้าพ่อแม่หรือโทรขอขมา สอง บอกท่านว่า ลูกขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ สาม ตั้งใจว่าจะไม่ทำให้ท่านทุกข์ใจอีก เพียงเท่านี้ ดวงเหมือนทุกปิดไว้จะค่อยๆเปิดออก ค้าขายจะเริ่มมีทาง งานจะเริ่มเข้ามาแบบไม่รู้ตัว ใครพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ให้ทำบุญอุทิศให้ท่านแทน ผลจะเกิดเหมือนกัน ข้อที่สอง ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเจ็ดมัน หลวงปู่สังวานบอกว่า คนกากบาทมีของดีติดตัว แต่มีเจ้ากรรมนายเวรตามแรง ต้องสงเคราะห์เขาก่อน โชคถึงจะเปิด วิธีทำง่ายมาก หนึ่ง จุดธูปเก้าดอก สอง ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามข้าพเจ้า จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ขอให้ท่านเปิดทางให้ชีวิตของข้าพเจ้า พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นอุปสรรคทั้งปวง ทำแบบนี้ติดต่อกันเจ็ดวัน หลวงปู่บอกว่า จิตของคนลายมือกากบาทแรง ขออะไรแรงกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ทำครบเจ็ดวัน ชะตาชีวิตจะเริ่มเบาอย่างเห็นได้ชัด ข้อที่สาม ห้ามพูดคำว่าไม่มีเงิน หรือค้าขายไม่ดี เด็ดขาด นี่คือกฎเหล็กของหลวงปู่ เพราะคำพูดคนกากบาทสมหวังเร็ว ขวัญเสียเร็ว พูดไม่ดีชีวิตจะดิ่งเร็วมาก ให้เปลี่ยนคำพูดเป็น วันนี้จะขายดี เงินกำลังมา ลูกค้าดีๆกำลังเดินเข้าหา งานกำลังเข้ามาแบบไม่หยุด พูดทุกวัน พูดตอนเช้า พูดตอนเปิดร้าน พูดก่อนนอน พลังคำพูดจะไปเปิดกระแสดวงของคุณ จากค้าขายฝืดจะค่อยๆมียอด จากงานหยุดจะค่อยๆมีงานเข้ามาไม่ขาด พิธีเสริมโชคที่หลวงปู่สังวานให้เฉพาะคนลายมือกากบาท หลวงปู่สังวานเคยให้วิธีหนึ่งที่หลายคนทำแล้วดีขึ้นแบบฉับพลัน เรียกว่า พิธีเปิดเส้นกากบาทรับทรัพย์ ให้ทำวันพระหรือวันโกน เวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า ทำดังนี้ หนึ่ง จุดธูปหนึ่งดอก สอง นั่งสงบ สัมผัสฝ่ามือตัวเองที่มีเส้นกากบาท สาม หลับตาแล้วว่าคาถานี้ช้าๆนชาลิติ เปิดทางโชค เปิดทางลาภ เปิดเส้นกากบาทให้เป็นมหาทรัพย์ สวดเก้าจบ แล้วลืมตาขึ้นเบาๆ พร้อมตั้งจิตว่า วันนี้จะเป็นวันดีของฉัน หลวงปู่บอกว่าคาถาจะทำงานทันที โดยเฉพาะคนที่มีเส้นกากบาท เพราะพลังบุญในอดีตส่งเสริมให้คำอธิษฐานแรงเป็นพิเศษ หลวงปู่เคยกล่าวไว้ว่า เส้นกากบาทเป็นเส้นแห่งปาฏิหาริย์ ถ้าใจของเจ้าตรง ใจสะอาด ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดเร็วกว่าใคร ไม่ว่าชีวิตตอนนี้คุณจะล้มเหลวกี่ครั้ง ค้าขายจะย่ำแย่มากแค่ไหน โดนคนบั่นทอนมามากเพียงใด เส้นบนฝ่ามือนี้คือสัญลักษณ์ว่าคุณยังมีบุญใหญ่รอผลิตดอกอยู่ เพียงแต่ต้องเปิดทางให้บุญทำงาน และวันนี้คุณได้รู้วิธีทั้งหมดแล้ว อยู่ที่คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้บุญใหญ่ของคุณเริ่มทำงานตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้ค้าขายดีขึ้น ขอให้ลูกค้าเข้ามาไม่หยุด ขอให้เส้นกากบาทของคุณเปลี่ยนเป็นเส้นโชคลาภ นำคุณไปสู่ความสำเร็จสมหวังทุกประการ ใครที่เชื่อในบุญ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝากกดแชร์เป็นการส่งต่อบุญ เพราะหลวงปู่สังวานเคยบอกว่า การแบ่งปันสิ่งดีๆ คือการเพิ่มบุญให้ตัวเองอีกหนึ่งชั้น ขอให้ทุกท่านร่ำรวย มั่งคั่ง มีโชคใหญ่เข้ามาไม่ขาด
จงตั้งใจฟังให้ดี เพราะสิ่งที่กำลังจะบอกต่อจากนี้ คือเลขนำโชคเฉพาะของคนลายมือกากบาท ที่อาจนำพาชะตาชีวิตคุณ ให้เปลี่ยนจากคนธรรมดา สู่คนที่ได้จับเงินหลักแสนหลักล้าน หรือแม้แต่ผู้ถูกรางวัลใหญ่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นตัวเองมาก่อน ในทุกยุคทุกสมัย หมอดูเกจิอาจารย์ผู้มีญาณหลายคน ต่างพูดตรงกันว่า เส้นกากบาทบนฝ่ามือ เป็นเครื่องหมายพิเศษที่ฟ้าให้มาเฉพาะบางคนเท่านั้น และคนที่มีเส้นนี้จะมีเลขบางตัวที่สั่นรับกับพลังบุญ พลังโชค เหมือนถูกตั้งค่าเอาไว้ตั้งแต่ชาติภพก่อน และวันนี้ผมจะเปิดเผยให้คุณฟังทั้งหมด ทำไมคนมีลายมือกากบาทถึงมีเลขประจำตัวจากฟ้า ในศาสตร์ลายมือแบบโบราณ เส้นกากบาทไม่ใช่แค่เส้นธรรมดา แต่เป็นเส้นที่เกิดจากพลังงานสองเส้นใหญ่ชนกัน บอกถึงโชคชะตาที่ไม่ธรรมดา คนมีบุญแต่เคยผ่านดวงหนัก แต่ฟ้าจะเปิดให้ในจังหวะหนึ่งของชีวิต หมอดูโบราณเชื่อว่า คนที่มีเส้นนี้ คือคนมีพลังรับเลขดีได้เร็วกว่าใคร มีญาณรับการเปลี่ยนพลังของตัวเลข ทำให้เลขบางตัวช่วยเปิดโชครับเงิน และเลขบางตัวช่วยกันเคราะห์หนัก จึงไม่น่าแปลกที่หลายคนมีเส้นกากบาท มักถูกหวยแบบไม่ตั้งใจ ได้โชคจากคนอื่น หรือได้เงินก้อนแบบที่คาดไม่ถึง จงตั้งใจฟัง เพราะเลขที่เป็นเลขนำโชคเฉพาะของคุณอยู่ถัดจากนี้แล้ว ห้า เลขนำโชคที่คนลายมือกากบาทต้องมีติดตัว เลขที่หนึ่ง เลขเก้า เลขบุญคุ้มครอง เลขเก้าคือเลขของครูบาอาจารย์ เลขแห่งความก้าวหน้า และเป็นเลขที่ช่วยให้คนลายมือกากบาท พลิกชีวิตจากติดลบเป็นบวกได้เร็วที่สุด คนที่มีเซนนี้หากพกเลขเก้าไว้ เช่น เลขรถ เลขมือถือ เลขกระเป๋าสตางค์ หรือใช้เลขเก้าในการเสี่ยงโชค มักจะเจออัศจรรย์แบบไม่คาดคิด เหมือนมีใครผลักดันอยู่ข้างหลังตลอดเวลา เลขที่สอง เลขเจ็ด เลขของฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขเจ็ดเป็นเลขโบราณที่ว่ากันว่าช่วยเปิดประตูฟ้า เปิดโชคใหญ่ โดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากสิ่งที่มองไม่เห็น หลายคนที่ได้รางวัลใหญ่ มักมีเลขเจ็ดเกี่ยวข้องในช่วงนั้นเสมอ คนลายมือกากบาทขึ้นชื่อว่ามีพรหมลิขิตคุ้ม และเลขเจ็ดคือเลขที่เสริมพลังนี้ให้แรงขึ้นมาก เลขที่สาม เลขแปด เลขเงินก้อน เงินแบบฉับพลัน เลขแปดหากอยู่กับคนทั่วไปอาจหมายถึงภาระ แต่ถ้าอยู่กับคนที่มีเส้นกากบาท เลขแปดจะกลับด้านจากเคราะห์เป็นลาภ จากร้ายเป็นดี กลายเป็นเลขที่นำเงินก้อนใหญ่ เงินแบบสายฟ้าแลบ เงินแบบที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน เลขที่สี่ เลขห้า เลขแห่งปาฏิหาริย์กับชีวิต เลขห้าคือเลขแห่งปัญญาและบุญญาธิการ ใครมีเส้นกากบาทในมือ หากใช้เลขห้าประกอบชีวิต จะเจอความคุ้มครองอย่างชัดเจน แคล้วคลาด เป็นมงคล รวมถึงเป็นเลขที่เปิดทางให้ลาภจากคนไกล หรือลาภแบบไม่ตั้งใจ เลขที่ห้า เลขศูนย์ เลขจักรวาล เลขศูนย์หากอยู่กับคนไม่มีพลัง ชีวิตอาจว่างเปล่า แต่กับคนที่มีเส้นกากบาท เลขศูนย์คือช่องว่างที่ฟ้าใส่โชคเข้ามาแทน เป็นเหมือนภาชนะว่างที่พร้อมรับสิ่งดี โดยเฉพาะลาภก้อนใหญ่แบบฟ้าประทาน เลขชุดพิเศษ เฉพาะคนลายมือกากบาทเท่านั้น เลขชุดนี้ไม่ใช่เลขทั่วไป แต่เป็นเลขที่หมอดูโบราณใช้ในพิธีเปิดโชค สำหรับคนมีเส้นกากบาทโดยเฉพาะ ใช้เพื่อเสี่ยงโชค หรือพกเป็นเลขประจำตัวได้ จงตั้งใจฟัง ชุดเลขบุญเปิดทาง เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าเก้า เก้าห้า ใครพกชุดนี้ชีวิตจะเริ่มเบาขึ้น อุปสรรคหาย เงินเริ่มไหลเข้า ชุดเลขลาภก้อนใหญ่ แปดเก้า เก้าแปด แปดศูนย์เก้า เก้าศูนย์แปด แปดเก้าศูนย์ เป็นเลขที่มักเกี่ยวข้องกับคนถูกลอตเตอรี่ เงินแบบได้มาเร็วได้มาทีเป็นก้อน ชุดเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดห้าศูนย์ เชื่อว่าช่วยดึงโชคจากพลังที่มองไม่เห็น ดึงโอกาสให้เดินเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ จังหวะเวลาเสี่ยงโชคของคนลายมือกากบาท หมอดูหลายสำนักย้ำตรงกันว่า คนมีลายมือกากบาท ต้องไม่เสี่ยงโชคบ่อย แต่ให้เสี่ยงเป็นช่วง ช่วงที่เหมาะที่สุดคือ หนึ่ง ก่อนนอนคืนวันพระ สอง หลังตื่นนอนวันโกน สาม คืนที่ฝันดีเกี่ยวกับน้ำ ไฟ หรือของศักดิ์สิทธิ์ สี่ คืนที่รู้สึกจิตนิ่งผิดปกติ หากในช่วงนี้คุณเห็นเลขใดสะดุดตา หรือเห็นเลขซ้ำๆ ให้เชื่อว่าฟ้าส่งสัญญาณ เคล็ดสุดท้ายที่คนลายมือกากบาทต้องทำ เคล็ดนี้หมอเกจิจะสอนเฉพาะคนมีเส้นกากบาทเท่านั้น ก่อนจะเสี่ยงโชค ให้วางมือข้างที่มีเส้นกากบาทแตะที่กระเป๋าสตางค์เบาๆ แล้วให้ว่าคำในใจว่า ด้วยบุญเก่าของข้าพเจ้า ขอให้เลขนำโชคเปิดทางให้เงินไหลเข้ามาเท่าที่กรรมดีของข้าพเจ้าจะรับได้ เคล็ดนี้เชื่อว่าช่วยปลุกพลังเส้นกากบาท ให้ดึงดูดเลขดีเข้ามาหาตัวเอง ถ้าคุณฟังคลิปนี้มาถึงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะญาณของเส้นกากบาท ดึงให้คุณมาเจอคำทำนายนี้ เพื่อเตือนให้คุณรู้ว่า จังหวะชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นช่วงเปิดรับโชคใหญ่แล้ว หยิบเลขนำโชคเหล่านี้ไว้ พกติดตัว และใช้ด้วยความตั้งใจดี คุณอาจเป็นอีกหนึ่งคน ที่ปีนี้ได้จับเงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่มีลายมือกากบาท ขอให้โชคใหญ่ไหลเข้าหาคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณอยากแบ่งบุญต่อ ช่วยแชร์คลิปนี้ไว้เป็นการเปิดทาง ให้โชคเข้าหาคุณเร็วยิ่งขึ้น ขอให้รวย ขอให้สำเร็จ ขอให้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ตามวาสนาบุญที่คุณมี